อยู่เลนซ้ายนี้ไว้ก่อนนะค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป โอเคไม่อยากให้ใช้ความเร็วสูงมากนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ตรงไปนะไปที่ อาคารผู้โดยสารนะครับจะมีทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกนะเดี๋ยวครูจะให้ฝึกนะครับวนนะทั้งอาคารที่เป็นขาเข้าและขาออกนะครับก็จะอยู่คนละชั้นกันนะครับโอเค ไปเรื่อยๆก่อนนะ ได้ฝึกขับออกถนนด้วยก็ถือว่าได้มาเที่ยวด้วย <laughs> ทางขวามือนู่นก็จะเป็นลานจักรยานนะครับที่เขามาปั่นกันนะที่บอกว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิมีลานปั่นจักรยานก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ระยะทางของทางปั่นจักรยานก็ประมาณ20กว่ากิโล เว้นระยะไว้นะครับเว้นระยะไว้อย่าไปใกล้เขามาก ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่ก็ต้องวิ่งยิ่งวิ่ง เร็วนะครับรถก็จะ ไปใกล้เขามากนะระวังเผื่อระยะเวลาเบรกด้วย เมื่อกี้มีป้ายบอกว่าห้ามใช้ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่80 80เอา80นะครับก็ตอนนี้เราใช้ความเร็วประมาณ70กิโลเมตรนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในกฎจราจรของเขาอยู่นะครับว่าเขาไม่ให้เกิน80นะ นะ ทางขวาขอโทษที ทางซ้ายมือนะครับก็จะเห็นเครื่องบินแล้ว นะครับ ครับก็จะเห็นอาคารผู้โดยสารนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะเดี๋ยวเราจะขับไปที่อาคารผู้โดยสารกันนะครับ เริ่มใกล้แล้วช้าลงนิดนึงโอเค เว้นระยะไว้นะครับ เผื่อเขาเบรกเราจะได้เบรกทัน การขับมาสนามบินสุวรรณภูมินะถ้าใครที่ อยู่ฝั่งถนนสุขุมวิทนะก็จะเข้าได้2ทางนะครับทางที่1ก็คือเข้าทางถนนอ่อนนุช นะครับก็จะมาตรงมาที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับแต่เมื่อกี้ที่เรามาก็คือ มาทางเส้นถนนบางนาตราดนะครับก็จะอยู่ประมาณที่กิโลเมตรที่13ของถนนบางนาตราดนะก็จะตัดเข้ามาทาง สนามบินสุวรรณภูมิเส้นทางนี้ได้เลยนะครับ ข้างหน้ามีสัญญาณไฟไหมเอ่ยสัญญาณไฟจราจรไหม โอเคของเราไฟเขียวอยู่นะตรงไปได้ครับ เส้นที่เราขับแล้วได้ยินเสียงคลืนๆนี่คือเส้นชะลอความเร็วบอกให้รู้ว่า บริเวณข้างหน้าจะเป็นบริเวณที่อันตรายนะครับให้ลดความเร็วลงนะ เดี๋ยวพอตรงไปอีกสักพักหนึ่งนะก็จะเป็น ทางแยกนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะตรงไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับ สนามปั่นจักรยานนะครับที่ สนามบินสุวรรณภูมินะก็ นะครับจะอยู่ทางด้านขวามือข้างหน้า ข้างหน้าเราจะอยู่ในนี้นะครับตรงไป ข้างหน้าเป็นทางแยกเราจะเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายดีครับ กดเบรกให้ช้าลงนะ มองกระจกซ้ายมีใครไหมเอ่ย มาบอกว่า ซ้ายผ่านตลอดแต่ต้องระวังรถทางขวานะเบรกนิดนึงครับเบรกนิดนึงเลี้ยวซ้ายไปแล้วชิดซ้ายก่อนนะดูรถทางขวาทางตรงเข้ามาระวังนะมองข้างหน้ารถให้เราชิดทางซ้ายไว้ก่อนชิดทางซ้ายไว้ก่อนนะ โอเคมองตรงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่เลนนี้ไปก่อนนะระวังรถทางซ้ายที่จะออกมาจากทางแยกนี้นะครับถ้าเขาออกมาตัดเราให้เราเบรกไว้ก่อนนะ โอเค เบรกไว้นิดนึงครับข้างหน้าชะลอตัวแล้ว โอเคปลอดภัยและเร่งได้นะครับไม่มีรถทางซ้ายออกมาครับตรงไปได้เลยนะครับรักษาซ้ายไปก่อนนะเพราะว่า นะครับอาคารผู้โดยสารนะครับเราจะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางอาคารผู้โดยสาร รถเมล์นะจะออกจอดไหมเอ่ยเบรกนิดนึงรถเมล์กำลังจะออกมาแล้วเบรกนิดนึงให้เขาออกมาก่อนนะให้รถเมล์ออกมาก่อน ไม่ออกก่อนดีครับโอเคนะเพราะเดี๋ยวทางข้างหน้าทางแยกข้างหน้าเราต้องเบี่ยงซ้ายแล้ว นะครับเพื่อจะตกไปอาคารผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออก รถเมล์จอดนะเบรกนิดนึงมองกระจกขวาก่อนนะได้ไหมเอ่ยระวังรถเมล์ด้วยโอเคปลอดภัยและเร่งคันเร่งนิดนึงโอเคมองกระจกซ้ายเข้าซ้ายได้เลย เห็นไหมข้างหน้านะ ก็จะมีป้ายนะป้าย ตัวอาคารผู้โดยสารนะครับ โอเคก็จะเป็นอาคารจอดรถ นะครับก็จะไปได้ทั้งเส้นนี้นะก็จะไปทั้งอาคารผู้โดยสารเหยียบเบรกนิดนึงครับ ละมองซ้ายนิดนึงไปทางอาคารผู้โดยสารก็ได้นะครับอาคารจอดรถก็ได้นะตอนนี้เดี๋ยวแล้วก็ชิดซ้ายไว้ก่อนนะครับเร่งสปีดนิดนึงโอเคนะครับอยู่ซ้ายไว้ก่อนนะเอาละ ตอนนี้ใช้เกียร์ D อยู่นะครับถ้าใช้เกียร์ D แล้วขึ้นสะพานได้แล้วก็ใช้เกียร์ D แต่ถ้าใช้เกียร์ D แล้วรถไม่มีแรงขึ้นค่อยปรับมาเป็นเกียร์ 3เพื่อให้รถมีกำลังมากขึ้น ผ่อนคันเร่งนิดนึงครับระวังทางโค้งนะโอเคค่อยๆหัก รักษาหน้ารถไว้ นะครับ โอเครักษาซ้ายไว้นะครับถ้าเร็วไปก็เบรกไว้นิดนึง โอเค เอาละแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับมองกระจกขวามีใครไหมเอ่ยออกไปทางขวานะครับเอาละ โอเคแล้วก็ปิดไฟเลี้ยว นะครับเดี๋ยวครูจะให้น้องแพรนะตรงไปนะครับจะมีป้ายบอกถ้าเป็นขาออกเนี่ยจะเป็นป้ายสีน้ำเงินนะครับก็ ตรงอยู่เลนนี้ได้เลยนะครับขาออกนะแต่ถ้าไปขาเข้าป้ายจะเป็นสีเหลืองนะ ตรงไปก่อนนะครับ เอาละนี่ก็จะเป็นป้ายอย่าเห็นได้ชัดเจนเลยนะผู้โดยสารขาออกก็คือป้ายสีน้ำเงินผู้โดยสารขาเข้าก็คือป้ายสีเหลืองตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาครับครูจะให้ออกไปอยู่เลนกลางนะมองกระจกขวานะโอเคสลับมองข้างหน้าด้วยกดเบรกให้ช้าลงนิดนึง โอเคไฟเลี้ยวปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ป้ายข้างหน้าเขาจะแยกแล้วเห็นไหม รถส่วนบุคคลรถรับจ้างก็เบี่ยงทางด้านซ้ายนะครับรถส่งลูกเรือแท็กซี่จะเบี่ยงไปทางด้านขวานะรถของเราคือรถส่วนบุคคลนะต้องเบี่ยงมาทางด้านซ้ายโอเค นะครับค่อยๆไปนะครับมองข้างหน้าไว้นะครับ นี่คืออาคารผู้โดยสารขาออกนะกดเบรกนิดนึงกดเบรกครับเอาละ สังเกตทางขวาด้วยนะเพราะว่า ทางขวามือเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่นะครับรถแท็กซี่มาส่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็เขาอาจจะข้ามถนนนะตัด หน้ารถเราได้นะครับระวังคนที่จะข้ามมาด้วยนะโอเคไม่มีใครนะก็ไปต่อนะโอเค เบรกนิดนึงครับเนี่ยตรงนี้เขาจะทาพื้นสีแดง นะครับให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับ ข้างหน้าคนข้ามถนนอยู่นะรถทางซ้ายจะออกมาไหมเอ่ยมองข้างหน้าด้วยนะนี่คือ อาคารผู้โดยสารขาอะไรเอ่ย ขาออกซึ่ง ช่วงเวลานี้ก็ ผู้โดยสารค่อนข้างน้อย <laughs> เราจะตรงไปอยู่เลนนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูจะให้น้องแพรเนี่ย ไป นะครับ วกไปนะเป็นฝั่ง นี่คือขาออกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปฝั่งขาเข้านะครับ โอเคก็ตามลูกศรไปก่อนนะ นะครับขับตรงไปตามลูกศรก่อน แล้วก็ตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ก่อนนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนแล้วก็มองกระจกขวามีใครไหมสลับมองข้างหน้านะครับ โอเคอย่าเพิ่งตัดไปเลนนะครับให้เป็นเส้นประก่อนนะค่อยเปลี่ยนเลนนะระวังรถคันสีขาวนี่ระวังคันสีขาวนี่เขาตัดมาหาเราเห็นไหม เขาไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยไหมเขาตัดมาหาเราต้องระวังโอเคมองกระจกขวา โอเคนะครับ ตรงไปก่อนนะมองกระจกขวาอีกทีเปิดไฟเลี้ยวขวาระวังรถคันขาวข้างหน้าด้วยนะคันนี้เขาเปิดไฟเลี้ยวนะมาหาเราแล้วนะ โอเคปิดไฟเลี้ยวไปก่อน นะเดี๋ยวเราไปเห็นไหมเราจะอยู่ประมาณนี้ตรงไปนะเราจะอยู่เลนนี้เลยนะครับอยู่เลนนี้นะตามคันสีขาวไปนะครับ เราจะย้อนกลับไปอาคารผู้โดยสารใหม่นะจะเป็นอาคารผู้โดยสารที่อยู่ในส่วนของฝั่งขาเข้าเราอยู่เลนนี้ตรงไปก่อนนะครับ ข้างหน้าเขาจะบังคับนะครับบังคับให้เหลือเลนเราเลนเดียวเลนนี้ โอเคนะครับตอนนี้อยู่เลนนี้ก่อนนะโอเค แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา มองกระจกขวานะครับระวังคันหน้านี่นะคันหน้าเขาอาจจะไม่ค่อยรู้เส้นทางนะระวังเขาด้วยนิดนึง นะครับโอเคเราไปได้เลยครับเขาอาจจะยังไม่รู้เส้นทางนะคันสีขาวข้างหน้าโอเคไฟเลี้ยวปิดครับอยู่เลนนี้เลย นะครับเดี๋ยวจะวกไปที่อาคารผู้โดยสารใหม่เห็นไหมจะเห็นป้ายสีเหลืองแล้วเห็นไหมเป็นฝั่งผู้โดยสารขาเข้าแล้ว เมื่อกี้เราไปทางผู้โดยสารขาออก เขาอยู่เลนนี้ได้เลยนะครับจะตรงช่องทางข้างหน้าเลย โอเคเบรกนิดนึงก่อน โอเคนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับมองกระจกขวานะขยับไปอยู่เลนกลางโอเคปิดไฟเลี้ยวครับอยู่เลนกลางนะ ข้างหน้านะครับ ซึ่งอาจจะมองยากนะครับมีลูกระนาดอยู่นะถ้าขับเร็วเนี่ยรถจะกระโดดมากเลยลูกระนาดเนี่ยจอดค่อนข้างจะมองยากนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่า จะ เนี่ยสะพานจะบังอยู่เห็นไหมสะพานที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับจะบังอยู่เนี่ยต้องระวัง ถ้าใครมาเร็วๆไม่ระวังนะตรงนี้จะกระโดดแรงมากเลยโอเคนะให้ขับอยู่เลนกลางไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยเห็นไหมต้อง เส้นชะลอความเร็วเยอะมากเลยบริเวณนี้นะครับบังคับรถให้รถไปช้าๆเอากดเบรกนะครับกดเบรกให้ช้าลงเราวิ่งอยู่เลนนี้ได้เลยนะครับ ตรงไปได้เลยนะแล้วก็ระวังรถทางซ้ายนิดนึง นะครับเผื่อใครมารับนะครับมารับคนนะครับเขาอาจจะขยับออกมาหาเราได้นะครับเบรกนิดนึงครับ ลูกระนาดอยู่ข้างหน้านี่ อาจจะมองยากนิดนึงนะ โอเคตรงไปได้แล้วครับก็บรรยากาศก็อาจจะ เงียบเหงาสักนิดนึงในช่วงนี้นะเพราะเป็นในช่วงของโควิดนะ โอเค ระวังแผงเหล็กนะครับจะขยับขวามองขวานิดนึงโอเค แผงเหล็กนิดนึงนะโอเคมีกลวยอยู่ ก็นี่คือ นะครับ อาคารผู้โดยสารนะ ฝั่งขาเข้าโอเค นะครับ ละตรงไปตาม ข้างหน้าก่อนนะไปตามช่องก่อนนะโอเคครับเร่งคันเร่งได้นิดนึง แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับตามลูกศรเห็นไหมลูกศรเนี่ยเขาจะ บังคับให้เรามาทางซ้ายหมดเลยเอามองกระจกซ้ายนะครับมีใครไหม โอเคสลับมองข้างหน้าด้วยนะเอามองทางซ้ายทีมองข้างหน้าทีเร่ง speed นิดนึงนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเมื่อกี้ได้ลอง ขับวนทั้ง อาคารผู้โดยสารขาเข้ากับขาออกแล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ได้ขับวนอาคารผู้โดยสารขาเข้าขาออกของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับอันนี้จะเป็นการขับออกจากสนามบินนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับมองกระจกซ้ายนะครับ